สำหรับ คิว อาร์ Code ที่ได้มีการเปิดตัวไปก่อนหน้านี้ในพื้นที่ภาคใต้นะครับได้รับการตอบรับอย่างดียิ่งเพราะขณะนี้ได้มีผู้สมัครเข้ามาเป็นร้อยแล้วนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจจะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในพื้นที่ภาคใต้แล้วก็เข้ามาร่วมกิจกรรมอื่นๆกับพรรคประชาธิปัตย์ ที่สำคัญก็คือผู้ที่ สนใจสมัครเข้ามา มีอายุเฉลี่ยประมาณ สิบแปดถึงสามสิบห้า ปีโดยประมาณ เท่าที่เราดูตัวเลขทั้งหมดของผู้ที่สมัครเข้ามา แล้วก็มีทั้ง อาชีพ นักกฎหมายอาชีพ ทางด้านวิศวกร อาชีพนักธุรกิจนะครับและก็ อาชีพอื่นๆหลากหลายทีเดียวนะครับแม้แต่นักศึกษาที่เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยก็มีสมัครให้ความสนใจเข้ามาเยอะเรียนปริญญาโทก็มีปริญญาเอกก็มีนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่า อย่างน้อยที่สุด เป็นความสำเร็จ ในพื้นที่ภาคใต้แล้วก็เชื่อว่าจะมีตัวเลขมากกว่านี้เพราะว่าแค่เปิดตัวไปแค่ห้าวัน คือ ห้าหก วันเพราะแค่สำหรับภาคใต้เปิดตัวไปตอนหนึ่งเมษายนนะครับตอนนี้ก็เพิ่งเข้าวันที่หกเท่านั้นเอง